ลองเข้าไปดูได้นะคะใน YouTube ค่ะ มาว่าก็เคยเป็นลูกจ้างเขานะคะ แต่ว่าไม่เคยมีตังเก็บสักที เป็นมาสี่ปีแล้ว ยังไงก็ไม่มีตังเก็บก็เลยเก็บตังได้พอประมาณแล้ว แต่ว่าเราก็เอาไปทำกิจการส่วนตัวดีกว่า ไม่เป็นขายหวีค่ะ
ขายนะครับ ขายหวีเออ
ไม่เป็นลูกจ้างใคร แต่เป็นเจ้านายตัวเองนั่นเองเนาะ ไปตั้งขายหวีอยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์ค่ะ
อ๋อแนวเพลงเป็นยังไงครับแนวเพลงสนุกไหม
สนุกสนุกค่ะ
อืม
มีท่าเต้นเด็ดๆ แล้วก็อยากให้ทุกท่านลองไปติดตามชมดูค่ะ
มี feedback อ่า feedback
แล้วก็ ลองหัดเต้นได้ด้วย
feedback เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
feedback เป็นไงบ้างปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วนะคะ ก็การตอบรับก็ดีดีอยู่นะคะ
อื
<laughs> โดยเฉพาะของภาคอีสานนะคะ
ม
เขาจะชื่นชอบกันเพราะว่ามันเป็นแนวอีสานนิดนึงค่ะ
เออ อ่าอ่าถ้าตรงท่าเต้นหรือว่าหลายๆคนมีมาแซวบ้างไหมครับ
มีค่ะ มีมีคนไปฝึกเต้นมาแล้ว แล้วก็เป็นส่วนมากเป็นเด็กๆค่ะแล้วก็
ครับผม
มีวัยรุ่นด้วย <laughs>
นี่นี่การทัวร์ตอนนี้ก็คือทัวร์ทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ทัวร์ทัวร์ค่ะ ทัวร์กับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะ
อ๋อโอเคแล้วเร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่อีกไหมครับ
มีค่ะ ตอนนี้เป็นอัลบั้มแล้วค่ะ
อ๋อภาพรวมอัลบั้มเป็นไงบ้างครับ
ภาพรวมอัลบั้มนะคะ ก็มีผลงานเพลงผู้บ่าว Facebook นะคะ ตอนนี้ก็ติดชาร์ตบางขึ้นแล้วค่ะก็ส่วนมากก็ที่พัทยาปลวกแดงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผมโอเคอ่ะสุดท้ายให้ฝากผลงานเลยครับ
ค่ะ ผลงานของมดแดงนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมได้ใน YouTube นะคะ หรือว่าเข้าไปเป็นเพื่อนได้ใน Facebook นะคะ อย่าลืมติดตามมดแดงตัวน้อยๆคนนี้นะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ อย่าลืมนะจ๊ะสาวขายหวีจ้า
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อือฮึ
ค่ะก็อย่างที่สาวมดแดงเธอบอกสำหรับซิงเกิลเพลงสาวขายหวีเนี่ยนะคะแนวเพลงเนี่ยเป็นแนวเพลงสนุกสนุกแล้วก็
ค่ะ
feedback การตอบรับเนี่ยเขาบอกว่าคนทางภาคอีสานเนี่ยจะชอบกันมากสำหรับเพลงนี้ค่ะแล้วเนื้อหาของเพลงเนี่ยเขาหยิบเอาเอ่ออาชีพที่แบบ
อืม ค่ะ เราเห็นกันง่ายๆ
คือ เห็นกันง่ายๆ ถ้าใครเนี่ยชอบไปอนุสาวรีย์สาวขายหวีเนี่ยจะเยอะมากๆเลยแล้วก็เนื้อหาของเพลงนี้นะคะเหมือนกับว่าสาวคนนี้เป็นลูกจ้างอ่ะคือแบบเฮ้ยมันไม่มีเงินเก็บสักทีอ่ะคือเป็นลูกน้องเขาอ่ะมันไม่มีตังค์เป็นก้อนเป็นกำอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบเริ่มจากการเป็นลูกจ้างเขาแป๊บนึงแล้วก็เก็บหอมรอมริบได้พอประมาณ
ที่อนุสาวรีย์ อืม ค่ะ อืม
ก็เลยมาเปิดร้านขายหวีที่อนุสาวรีย์ชัยนั่นเองค่ะ
ก็มาอืม
แล้วก็สำหรับอัลบั้มเนี่ยตอนนี้เธอมีอัลบั้มแล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งซิงเกิลค่ะผู้บ่าว Facebook ที่ตอนนี้เนี่ยติดชาร์ตตามคลื่นวิทยุกันก็หลายคลื่นเลยทีเดียวค่ะ
อืม ก็ดูว่านะคะสาวขายหวีดูจากกระแสแรงดีนะคะ เพราะว่านะคะหลังจากสัมภาษณ์เธอเสร็จเธอยังร้องโชว์ให้เราได้เห็นอีกนะ
อ่าฮะ
ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูไปนั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่ากระแสแรงดีแล้วท่าเต้นไอ้ท่าขายหวีเนี่ยนะคะ
อือฮึ
ถ้าขายแบบนี้รับรองว่าขายได้หลายทีเดียว
<laughs> เดี๋ยวต้องไปหาดูบ้างแล้วว่าท่าเต้นขายหวีเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็จะลองเดี๋ยวไป
<laughs> เออ
ขายหวีแล้วก็เต้นท่าตามบ้าง
จะดีเหรอเบล จะดีเหรอเออคิดดูให้ดีนะ ไปดูก่อนแล้วก่อนที่จะพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูก่อน
อ่ะมาข้ามมาที่พี่นะพี่ชายของคนนี้ของเรากันบ้างค่ะสำหรับพี่สุไซงามของเราหลังจากที่ไม่ได้เจอจันเจอเจอกันมาสักพักใหญ่ๆนะคะสำหรับพี่สุของเราวันนี้มีโอกาสเจอตัวพี่สุค่ะก็เลยต้องขอถามถึงถึงซิงเกิลเพลงสักนิดนะคะว่านะคะเพลงไม่ได้หักคาไว้เนี่ยกระแสตอบรับเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังพี่สุไซงามเขาตอบค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมสุไสงามนะครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่นะครับเป็นผลงานล่าสุดก็คือ ไม่ได้หักคาไว้นะครับก็โปรโมทกันอยู่ตาม ช่องต่างๆแล้วก็คลื่นวิทยุต่างๆครับซึ่งกระแสตอบรับดีมากแล้วก็ แน่นอนนะครับในการใช้ชีวิตในในยุคนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าการเมืองก็อย่าไปพูดถึงเยอะแล้วก็การใช้ชีวิตก็อยากให้ทุกคนเข้มแข็งนะครับ รวมทั้งเรื่องยาเสพติดก็แน่นอนครับอย่าไปข้องแวะนะครับโดยเฉพาะบุหรี่นะครับวันนี้ก็มาช่วยกันรณรงค์กันวันนี้ด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับฝากเพลงใหม่ด้วยครับไม่ได้หักคาไว้ครับสวัสดีครับ
ก็อย่างที่พี่สุไซงามเขาบอกละค่ะเรื่องของเพลงค่ะไม่ได้หักคาไว้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระแสเพลงที่ดีมากๆหลังจากที่พี่สุของเราเนี่ยพักไปแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เป็นเพลงที่หลายๆคนเนี่ยถามถึงแล้วนะสำหรับผู้ชายที่บอกว่ามีสไตล์การจิกกัดไม่แพ้ใครเหมือนกันนะคะฝากด้วยละกันเออ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ เออ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกหนึ่งสาวดีกว่าค่ะกับสาวป๊อกแป๊กลีโอมาสเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ที่ตอนนี้เนี่ยเขาได้ปล่อยซิงเกิลแรกของตัวเองไปแล้วกับเพลงรักแท้แพ้ถ่านไฟเก่าค่ะ ต้องขอถามเลยว่าเพลงนี้เนี่ยการทำเพลงเนี่ยความยากง่ายเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนกระแสตอบรับเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ยก็ถ่ายทำเอ็ม
อืม
วี กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยรวมไปถึงได้มาร่วมงานกับทางค่าย Leo Master แล้วเนี่ยการทำงานเป็นยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเธอตอบค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องป๊อกแป๊ก Leo Master ค่ะ จากค่าย Leo Master Record ค่ะ ตอนนี้ก็มีซิงเกิลแรกในชีวิตนะคะ ที่มีถ่าย เอ็ม วี แล้วเรียบร้อยค่ะ ติดตามได้ใน YouTube นะคะ ชื่อว่าเพลงรักแท้แพ้ถ่านไฟเก่าค่ะ
พูดถึงเนื้อหาเพลงหนะครับรักแท้แพ้ถ่านไฟเก่า
รักแท้แพ้ถ่านไฟเก่านะคะ เป็นการถ่ายทอดแทนผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เราก็รักกันดีกับแฟนเราเนี่ยแหละ แต่ว่าดูดูแล้วเขายังไม่เลิกกับแฟนเก่าเลย เขายังแอบติดต่อกันอยู่ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะความรักที่ฉันมอบให้คุณแบบบริสุทธิ์ใจอย่างเนี้ย แต่ว่าคุณก็ยังไม่รักฉันเต็มร้อยเพราะคุณยังมีคนรักเก่าที่คุณยังยังมีใจให้อยู่ ก็เลยเป็นความรู้สึกเศร้าๆ น่าสงสารออดอ้อนเล็กน้อยค่ะ
การทำงานซิงเกิลแรกยากง่ายขนาดไหนครับ
ก็ถือว่ายากเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ต่อให้ร้องเพลงมานานแค่ไหนแต่กับการที่จะต้องร้องเพลงของตัวเอง แล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ให้เป็นตัวของตัวเองเนี่ย ตรงนี้ถือว่ายากค่ะ ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันค่ะในการอัด
และด้าน feedback เพลงปล่อยมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยตอนนี้กระแสตอบรับดีมากเลยค่ะ ก็ได้เปิดทางหลายสถานีวิทยุนะคะ และตอนนี้กำลังจะส่งผลงาน เอ็ม วี ตามสถานีต่างๆค่ะ ถ่ายทำแล้วค่ะ
เป็นไงเอ่ย
ก็ ดีค่ะต้องอยากอยากทราบว่าดียังไงต้องเข้าไปดูนะคะ ตอนนี้สามารถ search ได้ใน YouTube แล้วนะคะ แล้วก็แต่ก่อนหน้านี้ได้มีซิงเกิลที่ว่าส่งมาแต่เสียงค่ะอ่ะ หลายๆ คนอาจจะชอบก็คือชื่อเพลงแฟนเธอฉันเจอมาก่อนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามาเน้นที่ เอ็ม วี ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเพลงนี้อาจจะโดนใจใครหลาย ๆ คนนะคะ รักแท้แพ้ถ่านไฟเก่าค่ะ
อ่าโอเคอ่ะพูดถึงนี่หน่อยอย่างค่าย Leo Master
ค่ะ โอ้อบอุ่นมากค่ะ กับการดูแลของคุณบอสวรพจน์นะคะ ก็คือดูแลอย่างดีเลยค่ะ
โอเคอ่ะสุดท้ายฝากผลงานเลยครับ
ค่ะน้องป๊อกแป๊กลีโอมาสเตอร์นะคะ ขอฝากศิลปินน้องใหม่ไว้ในดวงใจทุกท่านนะคะ กับซิงเกิลรักแท้แพ้ถ่านไฟเก่าค่ะ ถ้ามีผลงานคืบหน้ายังไงอัปเดตได้นะคะ เข้ามาเป็นเพื่อนกันใน Facebook ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
ค่ะก็อย่างที่เธอบอกสำหรับซิงเกิลแรกรักแท้แพ้ถ่านไฟเก่าตอนนี้เนี่ยนะคะกระแสตอบรับเนี่ยดีมากเลยทีเดียวค่ะ
อ่ะฮะ ค่ะ อือฮึ เอ อค่ะ
แล้วก็การทำงานเนี่ยอย่างที่บอกไปเป็นซิงเกิลแรกของเธอยากมากแล้วก็ถือว่าโอ้โหยากจริง
อือฮึ ค่ะ
ๆ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีเปิดแล้วหลายสถานีวิทยุก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตเลย
ค่ะ อืม
เอ็ม วี เนี่ยถ่ายทำกันแล้วสามารถหาดูกันได้ใน
ค่ะ
YouTube ค่ะ แล้วก็สำหรับการได้มาร่วมงานกับค่าย Leo Master เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณวรพจน์ที่ดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้อ่าไม่ได้อยู่กันแบบเจ้านายลูกน้อง แต่ว่ารู้สึกว่าอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ส่วนใครที่ติดตามผลงานของสาวป๊อกแป๊กนะคะลีโอมาสเตอร์ก็สามารถติดตามกันได้กับเพลงรักแพ้รักแท้แพ้ถ่านไฟเก่าเป็นสัจธรรมมากๆเลยจริงๆนะตอนนี้กำลังฮิตมาก
แพ้ถ่านไฟเก่าค่ะ ถูกต้องสะกิดนิดเดียวถ่านก็คลุแล้ว
นี่ไง <laughs> สะกิดอะไรคุณน้อง
ถ่าน
อ๋อสะกิดถ่าน <laughs> อ่านะคะแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการคุ้ยข่าวบันเทิงเนี่ยหมดลงแล้วนะคะก่อนจากกันไปเช่นเคยนะคะ ที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ค่ะสำหรับช่องทางที่สองนะคะ สามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ